คล้ายๆเป็นพระนะ เอากูมา เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้าน้าอา ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ ก็วันนี้นะผมไม่ได้มาคนเดียวนะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้มากับน้องเฟิร์สด้วยนะครับพี่พี่ FC ครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไปไหนเฟิร์ส
ไปหาท่านฤาษีครับ
ก็วันนี้เนี่ยเราทั้งสองคนเนี่ยจะไปหาท่านฤาษีนะครับพี่ FC ครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยท่านยังอยู่ที่นี่หรือเปล่า เห็นว่าเนี่ยก่อนหลังสงกรานต์เนี่ยท่านอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่ละ ท่านบอกว่าท่านเนี่ยจะกลับไปเมืองพม่าประมาณสัก 3-4 วัน แล้วก็เดินจะกลับมานั่งสมาธิที่เดิมนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะ ว่าท่านเนี่ยจะอยู่ที่นี่หรือเปล่า ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูนะ ก็ไม่รู้ว่าท่านจะอยู่หรือเปล่านะครับ และก่อนอื่นก็ต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องเฟิร์สเนี่ยได้ทำคลิปนะครับ ก็โอเคเฟิร์สเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปดูเลยดีกว่ามั้ง
ใช่
โอเคครับพี่ FC ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมและน้องเฟิร์สเนี่ยจะเดินทางเข้าไปดูท่านฤาษีนะครับ แล้วไปเยี่ยมท่านด้วยเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้มานานนะเฟิร์สนะ
ครับ
โอเคครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปเลยดีกว่าครับพี่ FC ไปกันเฟิร์สพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
ไปกันครับ ระวังนะเฟิร์ส เหมือนมีร่องรอยของคนเดินมาเว้ยเฟิร์ส
อืมพี่
ใช่ป่ะ
อืม
เบาๆตอนเนี้ย รอบที่แล้วเราเพิ่งพ้นโจรป่า
รอยเสือ
รอยเสือเหรอ เออพี่ FC เหมือนอยู่นะ ใช่ป่ะ
ใช่ครับพี่
เฮ้ยเฟิร์ส เสื้อผ้าใครวะ รอยตีนเปียกอยู่เลย เสื้อผ้าใครก็ไม่รู้นะครับ ไป ค่อยๆเดิน เสียงอะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ เฟิร์สนั่งลงเฉยๆก่อน ตัวอะไรวะ
ท่านฤาษี
ไม่ใช่ เป็นปอบฤาษีกับสมิง มันกำลังลวงตาเราอยู่ เฮ้ย เหมือนมันลองของกันว่ะเฟิร์ส ไม่ใช่ท่านฤาษีกับพระนะพี่ FC หรือว่าเป็นพระวะ ช่วยกันดูหน่อยนะครับ เหมือนกำลังลองวิชากัน นะ พี่บอกแล้ว ดูห่างๆก่อน มันต่อสู้กันวะ พระ คล้ายๆเป็นพระนะ พระพม่าหรือเปล่า แย่งเพื่อที่ปฏิบัติธรรมกับท่านฤาษีหรือเปล่าวะ แต่พี่ว่าไม่น่าจะใช่นะ เพราะว่าท่านฤาษีก็เป็นคนพม่า คุยว่าเป็นปอบฤาษีกับสมิง เองอะ
ไม่ใช่
นะ ผมไม่กล้าเข้าไปใกล้นะ ดูห่างๆก่อนพี่ FC ใจเย็นก่อน ดูห่างๆก่อน เบาๆ เบาๆ ลองวิชากันแล้ว
ไปไปไหนไปที่ไหนอ่ะ
มันไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ววะ หายไปไหนวะ เฟิร์ส เฮ้ย เจ็บอ่ะ มันทำอะไรวะ มันทำอะไรกันไม่รู้ คล้ายๆจะลองของกัน ไอ้ฟัด ไอ้ฟัด วิ่งไปแอบ ไปแอบ มันมองเห็นเราแล้ว ไปเร็วๆ เร็วๆ เบาๆ เบาๆ มันทำ เป็นไงบ้าง ฮะ เอาไงดี เหมือนตอนเนี้ย สมิงพระเหมือนจะแพ้ว่ะ
ว่าเฉยๆ
ตอนเนี้ยผมไม่รู้นะครับ ว่าใครเป็นใครกันแน่เลย กลัวจะโดนเป็นผีบังตานะ พวกผมก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะ ทางที่ดีไม่ควรเข้าไปใกล้ซะดีกว่านะ นะเฟิร์นนะ เราดูห่างๆกันสักพักนึงก่อนนะครับพี่ๆ FC เป็นกำลังใจพวกผมด้วยนะ มันทำอะไรวะ เอ็งรอพี่ตรงนี้นะ เฮ้ย ทำอะไรวะ เฮ้ย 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 มันทำอะไรกันวะ เฮ้ย มีรู้จักกันเนอะ เฮ้ย ไปไหนวะ ผมว่าไม่น่าใช่ท่านฤาษีนะ น่าจะเป็นผีบังตาตอนเนี้ย เดี๋ยวกิซู เนื้อล่องมือ อองกี้ล่องทองขี เฮ้ย เอาไงดี ผมกลัวไม่ใช่ท่านฤาษีนะครับ เอาไงดีวะ ผมกลัวไม่ใช่ท่านฤาษีนะ เฟิร์ส เอาไงดีวะ เฟิร์ส เอา เฟิร์ส เฮ้ย น้องเฟิร์สหายไปไหนวะ ชิบหายละ อย่าบอกนะว่า เหลือแต่รองเท้า เฮ้ย เฟิร์ส ออกมา เฮ้ย เฟิร์ส อะไรดีวะ ผมว่าไอ้ตัวนี้แหละ เฮ้ย มึงเอาน้องกูไปไว้ไหน ทีแรกกูกะจะไม่ยุ่งกับพวกมึงละ กูรู้มึงไม่ใช่ท่านฤาษี มึงเอาน้องกูไปไว้ไหนวะ เกะมะมงขี้นะ ไหนเกะรู้ มึงเอาน้องกูไปไว้ไหน เกะ ไหนเกะรู้ มะมงขี้ นั่น เหมือนมันแสดงฤทธิ์แล้วนะ ใจมะมงขี้นะ เฮ้ย เฮ้ย แปลกๆ ละ กูว่าละ น้องกูอยู่ไหนวะ ใจกี่กี่บะเกะ กูฟันนะ อย่าเข้ามานะเว้ย โอ้ ทางนั้นนั่นแหละ ผมว่าแล้วพี่ FC มันแปลกๆ ตั้งแต่พวกผมมาแล้ว เอาน้องกูคืนมา ใจ เอาน้องกูมา น้องกูอยู่ไหนวะ เนี่ย เมื่อกี้มันยังต่อสู้กันอยู่เลย ผมว่าแล้วมันไม่ใช่คนนะครับ เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย น้องกูอยู่ไหนวะ เอาคืนมา ใจใหญ่เยอะทางนั้นนั่นแหละ เฟิร์ส เฟิร์ส เอาไงดีวะ เฮ้ย ผมไม่กล้าเดินตามแล้วด้วย เอาไงดีครับ เฟิร์ส เฟิร์ส ออกมา เฟิร์ส ไอ้บ้าเอ้ย หายไปไหนวะ เกตเลยเหรอ เฮ้ย เฟิร์ส เฟิร์ส นั่นใช่เอง เปล่า อยู่ไหน เฮ้ย เฟิร์ส เฟิร์ส เฮ้ย เสียงสองทางเลย เฟิร์ส เฮ้ย เมื่อกี้เสียงข้างล่าง เอ้ย เมื่อกี้เสียงข้างบน เมื่อกี้ก็เสียงข้างล่าง เอาไงดีล่ะทีเนี้ย เฟิร์ส เฮ้ย ไอ้นู้นนี่ไม่ใช่ละ ผมว่านู้นไม่น่าจะใช่นะครับ เอาน้องกูคืนมา เอาน้องกูคืนมา เอาน้องกูคืนมานะเว้ย เฮ้ย พวกมึงเอาน้องกูคืนมา กูเยอะว่ะ ควะ ควะ กูเยอะ เฮ้ย เฟิร์ส ใช่เฟิร์สเปล่า อยู่ไหน เฟิร์ส อยู่ไหน น้องเฟิร์ส อยู่ไหนวะ มันจับน้องเฟิร์สไปตอน เฮ้ย เฟิร์ส อยู่ไหน มึงเอาน้องกูมา เก็ตเลยโย ไหนก็รู้ เฮ้ย เอาน้องกูมา ไอ้ชั่ว เอามา เฮ้ย เอาน้องคืนมาพวกมึงอะ ใจมาโมคิ ใจมาโมคิ เฮ้ย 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 เดี๋ยวพวกมึงจะไม่ได้ไปผุดไปเกิดสองตัวเลย เอาน้องกูมา ผมว่าผมขอออกจากนอกพื้นที่ก่อนดีกว่ามั้ง แล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นมาตามหาน้องเฟิร์ส พี่ FC ว่าไงครับ ผมกลัวผมจะเป็นอันตรายไปด้วยอีกคนนึง เดี๋ยวทางบ้านจะไม่รู้เอา พี่ FC ครับ เอางี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ออกจากนอกพื้นที่ก่อนดีกว่า ไป พี่ FC ครับ ตอนนี้เนี่ยผมกำลังเดินทางออกจากข้างนอกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าน้องเฟิร์สเนี่ยหายไปตั้งแต่ตอนไหน ผมเองก็ไม่ทราบนะ เพราะว่าผมเองเนี่ยไปย่องดูพวกมันอยู่นะครับ เหมือนเป็นการหลอกลวงให้ผมเนี่ยไปเดินนะครับ แล้วอยู่ๆเนี่ยน้องเฟิร์สเนี่ยก็หายไปเลย ซึ่งผมเองเนี่ยจะขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะครับ ผมก็กลัวจะออกจากที่นี่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยมาตามหาน้องเฟิร์สในค่ำคืนนี้กันนะครับพี่ FC ก่อนอื่นนะ ขอเป็นกำลังใจให้ผมด้วย และใครไม่อยากพลาดเรื่องราวเนี่ย กดติดตามไว้นะครับ และกดสั่นกระดิ่งไว้นะ เวลาผมลงคลิปอะไรเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนนะ เฟิร์ส โอเค ได้ยินเสียงแว่วๆนะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า คือตอนนี้เนี่ยน้องเฟิร์สหายเลยอ่ะ มีเหลือแต่รองเท้ากับมีดเล่มหนึ่งนะ ตรงจุดที่ผมให้น้องเฟิร์สรอนะครับ พี่ FC โอเคครับ เดี๋ยวไงผมขออนุญาตเดินทางออกจากนอกพื้นที่กันก่อนนะ โอเค พี่ FC ก่อนอื่นต้องขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไงเราไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเตรียมตัวหาน้องเฟิร์สก่อนนะครับ